สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆทุกคนครับผม สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องเนาะ ก็จะมาเว้าถึงเรื่องการอนุบาลลูกหมูหลังจากหย่านมครับพี่น้อง ลูกหมูหลังหย่านมนี่ครับก็มีความสำคัญที่สูงครับพี่น้องเนาะ เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อครับพี่น้อง ว่าง่ายๆ หลังจากหย่านมมาแล้วครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าการอนุบาลบ่ดีครับพี่น้อง ก็จะเฮ็ดให้ลูกหมูเฮานี่ใหญ่ช้า หรือว่าเปอร์เซ็นต์การสูญเสีย การตาย การคัดทิ้งนี่ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่สูงครับพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดว่าผ่านจุดที่ว่าช่วงอนุบาลไปแล้วครับพี่น้องเนาะ การเลี้ยงลูกหมูเฮานี่ก็จะง่ายขึ้นครับพี่น้อง การเจริญเติบโตก็จะดีขึ้นครับพี่น้องเนาะ สิ่งที่จำเป็นที่จะต้องมีในคอกหมูครับพี่น้อง อย่างแรกก็คือไฟกกลูกหมูครับพี่น้อง ไฟกกลูกหมูนี่ก็ช่วยหยังครับพี่น้อง ช่วยเฮ็ดให้หมูนี่มีความอบอุ่นสูงครับพี่น้อง สังเกตง่ายๆครับพี่น้อง ถ้าลูกหมูเฮาหนาวนี่ครับ เขาจะนอนสุมกันเป็นกองครับพี่น้องเนาะ เขาจะบ่แล่น จะบ่ห้าว จะบ่วิ่งครับพี่น้อง จะบ่หยอกกันแบบซี้ครับพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือลูกหมูที่อยู่สบายครับพี่น้องเนาะ อยู่สบาย มีความอบอุ่นที่สูงครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าลูกหมูหนาวปุ๊บ เขาจะบ่วิ่งแบบซี้ครับ จะนอนสุมกัน นอนกองกัน สังเกตง่ายๆเลยครับพี่น้อง ถ้าลูกหมูเฮานอนกองกัน นอนทับกันเป็นชั้นเป็นชั้น แสดงว่าหมูเฮาหนาวแล้วครับพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดว่าลูกหมูเฮาหนาวครับพี่น้องเนาะ บ่ทันดนครับพี่น้อง ป่วยครับพี่น้อง ป่วยแล้วก็ท้องเสียครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นไฟกกนี่ก็มีความสำคัญอย่างสูงเด้อครับพี่น้องเด้อ อย่างต่อไปครับพี่น้องเนาะ ผนังกั้นลมครับพี่น้อง ผนังกั้นลมแบบใดครับพี่น้อง แบบซี้ครับ จะเป็นผนังแบบซี้ หรือว่าจะเป็นบ้านเฮานี่ สำหรับเกษตรกรฟาร์มเล็กๆน้อยๆเฮานี่ จะเป็นกระสอบ หรือว่าเป็นสแลนกั้นก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ กั้นผนังด้านข้างครับพี่น้องเนาะ กั้นข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ครับพี่น้อง เพื่อบ่ให้ลมพัดโกกแฮงเกินไปครับพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดว่าลมพัดโกกแฮงเกินนี่ ลูกหมูเฮานี่จะป่วย จะไอครับพี่น้อง จะบ่สบายได้ง่ายครับพี่น้อง อย่างต่อไปการให้อาหารครับพี่น้อง สำหรับลูกหมูอนุบาลนี่ก็ควรที่จะให้น้อยๆครับพี่น้องเนาะ ให้น้อยๆครับ ก็สังเกตเบิ่งครับพี่น้อง ถังนี้ก็สามารถใส่อาหารได้ 50 กิโลครับ แต่เฮาจะใส่แค่ประมาณ 10 โลครับพี่น้อง ประมาณ 10 โล บ่ถึง 10 กิโลด้วยซ้ำครับพี่น้อง ในถังนี้เนาะ แต่ละเทื่อครับ เพื่อหยังครับพี่น้อง เพื่อที่เฮาจะได้ให้อาหารดุๆครับพี่น้อง สำหรับหมูอนุบาลนี่ จะให้มื้อหนึ่งประมาณสี่รอบครับพี่น้อง เช้าแล้วก็สายๆ ตอนเที่ยงแล้วก็ตอนแลงครับพี่น้อง จะให้สี่รอบครับ เพื่อหยังครับพี่น้อง เพื่อที่จะช่วยกระตุ้นครับพี่น้อง ช่วยกระตุ้นให้เขากินอาหารได้ดีขึ้น สังเกตเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ เวลาเฮาย่างเข้าคอกหมูอนุบาลหรือว่าคอกหมูขุนนี่กะ ถ้าเกิดว่าเฮาย่างเข้าไปข้างในปุ๊บ ลูกหมูเขาจะมาดุดมาเลียเฮามากัดเฮานี่ แสดงว่าลูกหมูเฮามีสุขภาพที่ดีครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเขานอนซมอยู่ซื่อนี่ นั่นแหละครับ สังเกตเลยครับพี่น้อง อันนั้นคือเขาบ่ค่อยสบายครับพี่น้องเนาะ ปกติแล้วนี่ ลูกหมูเขาจะดื้อจะมึนครับพี่น้อง ว่าง่ายๆจะมึน อย่างต่อไปครับพี่น้อง รางน้ำครับพี่น้อง รางน้ำ รางน้ำที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับ เป็นรางน้ำหมูนะครับพี่น้องเด้อ สำหรับรางน้ำนี่ก็ควรที่จะทำความสะอาดมื้อหนึ่งอย่างต่ำ 2 ถึง 3 เทื่อครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าถ้าเฮาบ่ทำความสะอาดครับพี่น้อง จะเกิดการหมักหมมของอาหาร เศษอาหารที่หมูกินจากถังแล้วติดปาก ติดดัง ติดคาง แล้วก็ไปกินน้ำครับพี่น้อง ก็จะเฮ็ดให้น้ำนี่เน่าเสีย พอหมูกินก็จะท้องเสียตามครับพี่น้อง ถ้าลูกหมูเฮาท้องเสียครับพี่น้อง ปัญหาใหญ่ครับพี่น้อง ผมก็เชื่อว่าพี่ๆน้าๆเกษตรกรทุกคนต้องเจอครับพี่น้อง ลูกหมูหลังจากหย่านมมาแล้วมีอาการท้องเสีย เหตุผลหลักๆก็คือน้ำบ่สะอาดครับพี่น้อง สองครับ อาหารเน่าเสียจากรางครับพี่น้อง สามครับพี่น้อง ความชื้นของพื้นคอก มีพื้นที่เปียกแฉะอยู่ตลอดเวลา บ่ค่อยแห้ง สี่ครับพี่น้อง อากาศหนาวครับพี่น้อง นี่แหละเป็นเหตุผลที่เฮ็ดให้ลูกหมูเฮาท้องเสียครับพี่น้อง อย่างสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยครับพี่น้อง พื้นของคอกอนุบาลนี่ครับพี่น้อง ควรจะเป็นพื้นพลาสติกตะแกรงแบบซี่ หรือว่าจะเป็นพื้นตาข่ายเหล็กก็ได้ครับพี่น้อง สิ่งที่ผมบ่อยากแนะนำให้พี่ๆน้าๆเฮ็ดก็คือ คอกอนุบาลนี่เฮ็ดด้วยพื้นปูนครับพี่น้อง เพราะว่าพื้นปูนนี่ก็มีความชื้นที่สูง มีความเย็นที่สูงครับพี่น้อง เอาพื้นปูนเฮ็ดนี่ครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งเด้อครับเด้อ ลูกหมูจะใหญ่ซ้า จะมีอาการท้องเสียหลายครับพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดว่าใส่พื้นปูนนี่ เฮาต้องเอาขี้เลื่อย หรือว่าเอาแกลบนี่รองพื้นก่อนครับพี่น้อง ก่อนที่จะเอาลูกหมูลงครับพี่น้องเนาะ สังเกตเบิ่งครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเฮาจะใส่พื้นปูนครับพี่น้อง เฮาควรที่จะมีแกลบหรือว่าขี้เลื่อยนี่รองพื้นก่อนครับพี่น้อง ก่อนที่จะเอาลูกหมูนี่ลงอนุบาลครับพี่น้อง สำหรับการอนุบาลลูกหมูกะบ่มีหยังหลายครับพี่น้องเนาะ ก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาเล่าสู่พี่ๆน้าๆฟังกันครับพี่น้องเนาะ อย่างแรกก็คือ ความอบอุ่นของคอกครับพี่น้องเนาะ มีไฟกก อาหารให้น้อยๆแต่ให้ดุๆครับพี่น้อง อย่างต่อไปก็น้ำครับพี่น้อง ควรทำความสะอาด ล้างน้ำหรือว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำอยู่ตลอดเวลาครับพี่น้องเนาะ เพื่อบ่ให้เกิดการเน่าเสียของน้ำครับพี่น้อง และก็อย่างต่อไปก็คือ พื้นครับพี่น้อง พื้นคอก พื้นคอกก็ควรที่จะเป็นพื้นพลาสติก หรือว่าพื้นตะแกรงตาข่ายเหล็ก บ่ควรที่จะเอาเป็นพื้นปูนครับพี่น้องเนาะ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องเนาะ สำหรับการอนุบาลลูกหมูครับพี่น้อง เทคนิคเล็กๆน้อยๆก็เอามาฝากกันครับพี่น้อง สำหรับพี่ๆน้าๆสนใจหรือว่าอยากรู้อยากถามเกี่ยวกับหยังก็ทักเข้ามาถามได้ครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ผมกะจะบ่ค่อยมีเวลาตอบเท่าไหร่เด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่า บ่ค่อยมีคนงานเฮ็ดงานครับพี่น้อง พนักงานแรงงานนี่ขาดหลาย ผมก็เลยต้องได้วิ่งหลายแผนกครับพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวก่อนจบคลิปครับพี่น้อง ผมสิพาพี่น้องนี่เบิ่งลูกหมูที่อยู่ในช่วงอนุบาลครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งกันครับ กะคอกนี่กะเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 70 โตต่อคอกครับพี่น้องเนาะ 70 โตต่อคอกครับ ผมกะสิบ่ได้พาย่างเข้าไปเบิ่งข้างในเด้อพี่น้องเด้อ แต่ย่างเบิ่งแต่ข้างหน้าครับพี่น้องเนาะ เบิ่งแบบคร่าวๆครับ นี่ครับพี่น้อง ถ้าลูกหมูเขามีสุขภาพที่ดี เขาก็จะนอนหรือว่ากระจัดกระจายกันอยู่แบบซี่ครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเขานอนกองกันนั่นแหละ แสดงว่าเขาบ่สบายครับพี่น้อง เขาหนาวครับพี่น้อง นี่สังเกตเบิ่งโลดพี่น้องนี่ นอนกระจัดกระจายกันแบบซี่ครับพี่น้อง แสดงว่าเขาอยู่สุขสบายครับพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบซี่ครับพี่น้อง เป็นแบบซี่ เขานอนหนีจากไฟครับพี่น้องนี่ แสดงว่าเขาฮ้อนครับพี่น้อง เฮาก็ควรจะหรี่ไฟหรือว่าปิดไฟลงครับพี่น้องเนาะ หรี่ไฟลงครับ เดี๋ยวหรี่ไฟลงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ สังเกตง่ายๆครับพี่น้อง อาการของลูกหมูเนาะ ถ้าเกิดว่านอนใต้ไฟ แสดงว่าเขานี่มีความอบอุ่นที่สูง แต่ถ้าเกิดว่าเขานอนหนีจากไฟกกนี่ครับ แสดงว่าเขานี่ฮ้อนครับพี่น้อง เขาฮ้อน และก็ถ้าเกิดว่าเขานอนสุมกันเป็นกองเป็นกองนี่ครับพี่น้องเนาะ เรียงกันเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นนี่ แสดงว่าเขานี่หนาวครับพี่น้อง ก็มีวิธีสังเกตอยู่ง่ายๆครับพี่น้องเนาะ สังเกตง่ายๆ ก็สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ